นั่นบ่ถีบนี่
สวัสดีครับเมื่อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวพามาเบิ้ง รถไถฟอร์ดครับนี่ รถไถฟอร์ดครับตีนล่องมันครับนี่มาลากรถไถหน่อยสองคันครับ ติดทั้งสองเลยครับนี่ อ่าจูรูครับคันนั้นติดคันนี้มาลากแต่ว่าสลิงเข่งออกว่าอะไรครับ เอาคันฟอร์ดมาลากครับเนี่ยฟอร์ดกระบืนมาไปครับนี่ติดล่องครับเนี่ย มันยกล่องโอ้เหยียบแล้วครับปลาเนี่ยบ่บ่เหยียบแห้งปลานี่แค่เทียครับ มันบ่ขับบ่เหยียบแห้งปลาเนี่ยเทียครับ ไปยากแห้งครับนี่เหยียบเลยครับปลาเนี่ย อ้วนดำปึ๊ดเลยครับเนี่ย ที่ดึงสองขั้นขึ้นพร้อมกันเรื่อยแล้วครับเนี่ย
ลากคันนี้วะ กี่ลากคันนี้วะ ลาก มันแต่นี่มันฆ่ากันเลย
โอ้ไปหยังดอก มันบ่มีแนวลากวางล่าง บ่ใส่มา บอกมันถอยมาขันที่ดันเดินหน้าขึ้นมาต่อคันนั่นก็ได้นั่นบ่ต้องลากกัน อ้าวคุณเด้ เอาสิดันถอยหลังครับบาทนี่เบิ่งครับรถน้อยครับรถใหญ่ดันครับนี่สิไปวะครับนี่ เอาแย่งมามาครับเหยียบครับเหยียบโอ้ขึ้นครับขึ้นบ่ เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ววันครับขึ้นแล้วเหยียบใจขาดครับ เอาคันหนึ่งขาดแล้วเดี๋ยวถอดสลิงครับบาทนี่ ถอดสลิงออก ถอดสลิงออกมาสิขั้นนี่สิลากครับบาทนี่ เอา เอาขึ้นแล้วครับบานี่ ขึ้นแบบง่ายๆครับนี่ขั้นนี้ของเพิ่นติดเลยครับนี่ แนวลากไว้ไหนก็แนวลากมัน พุ่นก็ผูกใส่ปลายแบบนี้กว่ามัน ก็มาของให้หุ่นดีกว่า ได้ก็แล้วมันจะว่าหลุดบ่ มันจะขาดบ่หรอ ถึงว่าดันขอนไม้ลงในบัวครับนี่ น้ำบอกเลยครับน้ำพ้นอื่นนี่แหละครับเนี่ย เอาขั้นนั่นก็ แห้งบ่หลายครับเขาไปน้ำคือคนขับนะครับเนี่ย รถก็ได้ อายุเยอะครับเนี่ย เอาโคกขึ้นมาเลยลากโคกขึ้นมาเลย อาจสิสั้นนี่กันหน่อยครับ เออคว้างรถนั่นคว้างดากรถนั่นคว้างดากรถนั่นขวาปลายนั่น ขวาตัวปลายดิ บ่นี่ขวาปลายแล้วท่านนี่เดี๋ยวมันจะจัดการให้ รถคือกันกับคนเหเนี่ยฮะ รถคือกันกับคนเนี่ยแห้งบ่มีเนี่ย <laughs> อ่าครับผูกสลิงแล้วครับบานนี่ อันนี้สิเลิกเนี่ยครับนี่เบิ้งครับนี่ อ๋อ สลิงตัวเงาอยู่ครับเอามายืนมองแข็งๆมั้งครับเนี่ย เขาท่าป่ะครับนี่ผูกใส่แขนกลางเลยครับเนี่ย เอาไปแล้วครับบานนี่ โอ้มันสีดีดคนนะครับนี่ เดี๋ยวผูกไม้ครับสลิงขาดครับสลิงขาดครับโอ้แห้งอยู่ครับบานนี้ แห้งอยู่ยังสี่แห้งอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวผูกสลิงไหมครับ เอาเอาครับไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวรถดับ
เดี๋ยว
เอ้า รถดับรถดับสตาร์ท
สตาร์ทไปแล้วเจ้า ฮะ
อ่ะ รถเกียร์ว่างเออ
เดี๋ยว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  เอา เดี๋ยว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 
เอามาแล้วครับ เอาไปแล้วครับบานเนี่ย โอ้เต้นดองเลยครับบานเนี่ย โอ้ขึ้นเรียบร้อยครับขึ้นเรียบร้อยครับขึ้นเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณครับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวว่ากันคลิปหน้าครับ